เวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบแปดนาทีวันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังศาลาพระเกี้ยว จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ทรงร่วมงาน ห้าสิบ ปีน้องใหม่จุฬา สองพันห้าร้อยสิบหก ซึ่งนิสิตเก่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย รุ่นปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบหก จัดขึ้น เพื่อให้นิสิตเก่าจุฬารุ่นเข้าศึกษาในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบหก ทั้ง สิบห้า คณะได้พบปะสังสรรค์ ย้อนรำลึกถึงความทรงจำสมัยเป็นนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และร่วมทำกิจกรรม ตอบแทนพระคุณของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแหล่งศึกษาที่เรียนมา ซึ่งในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบหก สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเป็นนิสิตคณะอักษรศาสตร์ การจัดงานน้องใหม่จุฬา สองพันห้าร้อยสิบหก เริ่มจัดขึ้นครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก โดยในปีนี้จัดในโอกาสครบ ห้าสิบ ปี ของการเป็นน้องใหม่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย คณะกรรมการจัดงานได้ประชุมหารือ และมีมติให้จัดกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ทำความดีเพื่อสังคมและประเทศชาติอย่างยั่งยืนรวม สาม โครงการคือ โครงการก่อสร้างเรือนไทย อาจารย์แสงอรุณรัตน์กสิกร เพื่อประโยชน์ด้านการเรียนการสอน วิชาสถาปัตยกรรมไทย และอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม คาดว่าจะแล้วเสร็จในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โครงการฝายน้ำใจ ซี ยู หนึ่งหก เพื่อชาวอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อเป็นต้นแบบการฟื้นฟูป่าให้กับอำเภออื่นๆต่อไป และโครงการก่อสร้างภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ สิบ จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อพัฒนางานบริการโลหิตแห่งชาติให้มีความก้าวหน้า สำหรับการพบปะสังสรรค์ในวันนี้มีการแสดงต่างๆ เช่น การแสดงประกอบเกี่ยวกับนิสิตจุฬาปี สองพันห้าร้อยสิบหก ตั้งแต่การรวมตัวกันครั้งแรกจนถึงปัจจุบัน และการร้องเพลง ซี ยู พอค่าร่วมกัน